ต้องขอโทษด้วยจริงครับเมื่อกี้เล่นเพลินมาหน่อยครับก็เลยลืมดูว่ามันหมดเวลาถ่ายแล้ว คือตอนนี้เราก็ต้องหาทางมาแล้วแล้วตอนนี้ก็แบบ ไปเจอทหารนะครับโอ้โหโดนมันดักเมื่อกี้ปีนขึ้นหลังคามาแล้ว นี่คือให้เราเปิดสวิตช์ครบสามอันครับ มันมีทหารไล่เราอยู่ด้วยครับ เนี่ยผมเปิดไปแล้วสองอันครับกำลังหาอีกอันอยู่ครับถ้าเปิดเสร็จเราก็เข้าประตูไปได้ครับ ทหารมันเข้าจะอยู่เนาะ เอ๊ะสวิตช์อีกอันอยู่ไหนวะหาไม่เจอ ไหนอะหาเจอสองอันเองอะเนี่ยครับ มันบอกให้เปิดสามอันอะ หามานานแล้วครับเนี่ยหาที่สามไม่เจอเลย เนี่ยอันที่สองครับ อ๋อมียากเนี่ย โอ้ยหาไม่เจอดิ ได้สองอันอยู่เลยอ่ะ อันอยู่ไหนวะ โอ้ยหามานานแล้วเนี่ย เซฟก่อนแล้วกัน ขอขอตัดภาพตอนหาเจอแล้วกันนะครับมันนานครับ เจอแล้วครับเย้ ไม่ เราไปรอแถวประตูกันครับยู สามนาที มันสามนาทีตัดภาพนะครับเพราะว่ามันนานเกินนะครับผมพายไปแล้วมันจะไร้สาระเกินนะครับโอเคครับตัดภาพเลยครับ เจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่ง โอ้ผมเปลืองยาไปโคตรเยอะเลยครับตอนนี้ครับโอ้เสียไป สิบอันได้มั้ง พอเห็นมีลิฟต์ได้เนี่ยฉันก็ไม่รู้ ชั้นล่างสุดเลยครับ อะไรวะเนี่ยเซฟก่อนนะครับ ผมเริ่มเห็น ความผิดปกติตะกี้เองครับ มันเป็นเลขนี้มา เดี๋ยวนะครับโอ้เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว สองศูนย์ครับ หนึ่ง ตุลาวาตรงกลางครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์หนึ่งเก้าครับ ครับ ฮะมีหินด้วยเหรอ หินเหรอคือยังไงให้ดูว่ามีกี่ก้อนนั่นเหรอ งั้นเดี๋ยวก่อน หินครับ ห้า เฮ้ยใช่ป่าวะ หก เก้า สองศูนย์หนึ่งเก้า หกเก้าหก หกเก้าหกหนึ่งนับจำนวนเรานะครับหกเก้าหกหนึ่งสองศูนย์หนึ่งเก้าหกเก้าหกหนึ่ง หกเก้าหกหนึ่งเก้าหก เก้าหก อ้าวไม่มีอะไรเลย อ้าวดูผิดเหรอ เอ๊ะให้ดูไงวะ หกก้อนเนี่ย ไม่น่าเรียงเป็นตัวเลขนะหินนะ อือหิน อย่างเงี้ยเห็นไหมไม่เห็นเป็นเลขเลย เอ๊ะ คิดหนัก งั้น part นี้ก็ลาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว part หน้าจะมาแก้ไขปริศนาในครั้งนี้กัน โอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ